สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้นะคะแอดก็จะมา เช็คสูตรนะคะที่แอดได้ลงไว้ให้นะคะหลายๆ อี พี ที่ผ่านมานะคะอ่างวดวันที่หนึ่งธันวาคมหกห้าที่ผ่านมานะคะมีใครถูกบ้างนะคะ มีใครแบบได้รับโชคกันไหมนะคะ อ่า ก่อนที่เราจะไปเริ่มดูสูตรว่าสูตรของเราเข้าไหมเรามาดูคำเตือนก่อนนะคะทุกคนค่ะ คำเตือนนะคะสูตรคำนวณนี้เป็นสูตรที่มาจากการคำนวณตัวเลขสถิติย้อนหลังเท่านั้นไม่มีผลเกี่ยวข้องกับกองสลากใดๆทั้งสิ้นนะคะ คำนวณสูตรเพื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะคะจากช่อง คำนวณแนวทางพารวยนะคะ อืม สูตรแรกนะคะใน อี พี แรกที่แอดลงให้นะคะก็เป็นสูตร เอฟ หนึ่ง นะคะ สูตร เอฟ หนึ่ง ก็จะใช้แสนคูณสองบวกร้อยบนบวกสิบล่างบวกหกคงที่แล้วก็ได้ตัวไหนมาบวกกับสองบวกกับห้าบวกกับเก้านะคะก็จะได้สี่ตัวนะคะทุกคนอ่างวดวันที่หนึ่งธันวาคมที่แอดให้ไปที่เรารอผลตรงนี้นะคะ ล่างนะคะล่างนะคะเด่นล่างเนาะล่างออกที่ศูนย์แปด นี่ศูนย์แปดนะคะ สูตรนี้ของเรานะคะอย่างที่เห็นนะคะเราได้หนึ่งสามแปดเจ็ด หนึ่งสามแปดเจ็ดนะคะ อ่ะเดี๋ยวปากกาแอดอ่ะหนึ่งสามแปดเจ็ด อ่ะเข้าที่เลขแปดนะคะเข้าหลักหน่วย ปากกามันไม่ออก นี่นะคะ เข้าที่หลักหน่วยล่างนะคะนี่เลขแปดตรงนี้ เนี่ยสูตรที่เดินเข้าแบบนี้แอดก็จะนำ แอดก็จะพาคำนวณไปอีกนะคะงวดถัดไปก็คืองวดวันที่สิบหกธันวาคมหกห้านะคะอันนี้เข้าเลขแปดอ้าวปากกาไม่ออกแล้วสีนี้ไม่ออกทำไง หมดแล้ว อ่ะ ไปก่อนแล้วกันขัดสน นี่นะคะก็เข้าไปที่เลขแปดนะคะนี่ แสนนะคะนี่ใช้หลักแสนคูณสองครั้งนะคะแล้วก็ร้อยบนบวกสิบล่างบวกหกคงที่แอดก็จะพาคำนวณสูตรนี้ไปพร้อมๆกันเลยนะคะทุกคน ทำย้อนงวดให้ดูด้วยสักสองงวดสามงวดนะคะ อ่ะนี่นะเราจะหาสูตรนี้นะคะเด่นล่าง ใช้แสน เอางวดไหนก่อนเอางวด นี่นะงวดที่จะถึงนี้เลยนะคะทำ แสน แสน ผลออกสามเจ็ดห้าแปดศูนย์ห้าหลักแสนก็คือเลขสามนะคะทุกคนค่ะ สามคูณสอง สามคูณสองโอ้น้องแมวแอดดื้อมากเลยนะคะทุกคนสามคูณสองบวกร้อยบนก็คือเลขแปดนะคะเลขแปดบวกสิบล่างสิบล่างก็คือเลขศูนย์ สิบล่างคือเลขศูนย์บวกหกคงที่นะคะ นี่ แบบนี้นะคะ แอดก็จะยกลงมาใส่กระดาษแอดเลยนะ ก็คือ สาม สามคูณสองก็จะเป็นสาม สองครั้งนะคะ ร้อยบนก็คือเลขแปด สิบล่างคือเลขศูนย์แล้วก็หกคงที่นะคะ นี่เป็นรอบที่สิบห้าแบบนี้นะคะ วันที่สิบหกธันวาคมหกห้านี่นะคะ โอ้น้องแมวนะคะ อาจจะเสียงดังนิดนึงมันซนนะคะ ตัวเล็กๆ นี่นะคะ ได้ตัวนี้เราก็มาบวกกันเลยนะคะ สามบวกสามเป็นหกนะคะ หกบวกแปดได้สิบสี่ สิบสี่บวกศูนย์ก็ได้สิบสี่ สิบสี่บวกหกเป็นยี่สิบ ก็เอาแค่เลขศูนย์มาตั้งนะคะ นี่ ศูนย์แล้วก็บวก บวกสอง ศูนย์บวกสองได้ สอง แล้วก็สองบวกห้า ได้เจ็ดนะคะ เจ็ดบวกเก้า เจ็ดบวกเก้าได้สิบหกนะคะ ก็เอาหกมาตั้ง อันนี้ก็คืองวดถัดไปนะคะ เด่นล่างงวดถัดไป นี่มีศูนย์ สอง เจ็ด หก จะเข้าอีกไหมนะคะ เพราะว่างวดที่ผ่านมาก็เข้าไปที่หน่วยหน่วยล่างเนาะ สูตรนี้ก็เข้านะคะ อ่า ต่อไปนะคะ อันนี้คืองวดนี้แอดทำให้ดูก่อนนะ แต่งวดถัดไปเดี๋ยวค่อยมาทำกันทีหลัง เราไปไล่สูตรกันก่อนว่าสูตรไหนมีเข้าบ้างนะคะ สูตรไหนหลุดบ้าง อ่ะ สูตรเด่นล่าง เอฟ สอง นะคะ แอดจะใช้แสนคูณสองบวกพันบวกสิบล่างบวกสิบหน้าครั้งที่สองบวกหน่วยหน้าครั้งที่สองนะคะ บวกกับสิบท้ายครั้งที่สองนะคะ ได้ตัวไหนก็บวกด้วยสองบวกด้วยสองบวกด้วยหนึ่งทั้งหมดจะได้สี่ตัวนะคะ อ่ะ นี่นะ นี่งวดงวดที่ผ่านมาแอดให้หนึ่งสามห้าหกผลออก ศูนย์แปด งวดนี้หลุด งวดนี้หลุดนะ นี่งวดนี้หลุดนะ ลองไปดูสูตรใหม่ก่อนนะคะ อ๋อ อันนี้เป็นสูตรเทียบชนเนาะ เทียบชนมาที่ศูนย์แปด ศูนย์แปด อันนี้เข้าที่แปด อันนี้เข้านะคะ สูตรนี้ไม่เข้า อันนี้ก็ไม่เข้านะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาคำนวณตัวประกบกันนะคะ อ่ะ ต่อไปค่ะ เด่นล่างดาวหนึ่ง เด่นล่างดาวหนึ่งเราใช้สิบบนลบหน่วยบนนะคะ บวกหนึ่งคงที่ ได้ตัวไหนบวกกับหนึ่งบวกกับแปดบวกกับเก้าได้สี่ตัวนะคะ ดาวหนึ่งที่ผ่านมา งวดแอดให้ไปสองสามหนึ่งศูนย์นะคะ เด่นล่างนะคะ ผลออกที่ แปดศูนย์ห้าศูนย์แปด ล่าง มาที่ศูนย์แปด นี่เข้าเลขศูนย์ก็คือเข้าหลักสิบนะคะ เข้าหลักสิบ สูตรนี้เข้านะคะ สูตรเมื่อกี้หลุดเนาะ สูตร เอฟ สอง หลุด อ่ะ อันนี้เข้านะคะ สูตรเด่นล่างเข้านะคะ งวดถัดไปเดี๋ยวค่อยมาทำกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูก่อนว่าสูตรไหนเข้าสูตรไหนหลุด อ่ะ ต่อไปเด่นล่าง สูตรต่อไปก็คือดาวสอง ดาวสอง แอดให้ไปที่สองศูนย์เก้า ผลออกที่ แปดศูนย์ห้า ล่างออกศูนย์แปด ศูนย์แปด เห็นไหมคะ เข้าที่หลักสิบล่างนะคะ คือเข้าเลขศูนย์นะคะ สิบล่าง อันนี้สูตรดาวหนึ่งกับดาวสองเข้านะคะทุกคน เดี๋ยวเราค่อยมาตามต่อนะคะ อ่ะ สูตรดาวหนึ่งกับดาวสองเข้านะคะ อันนี้ดาวสอง อันนี้สูตรดาวหนึ่งนะคะ อืม ต่อไป อันนี้เด่นล่างดาวหนึ่งกับดาวสองเนาะ อ่ะ ผลออก แปดศูนย์ห้าศูนย์แปด ดาว ดาวหนึ่งก็ได้ศูนย์ ดาวสองก็ได้ศูนย์ เป็นหลักสิบทั้งสองนะคะ ตัวชนเข้านะคะ นี่ เข้า ตัวชนเข้าเลยนะคะ ทั้งดาวหนึ่งและดาวสอง ตัวชนก็มานะคะ นี่ อ่ะ ต่อไปค่ะ เป็นสูตรเด่นล่าง เน้นหลักสิบ ใช้หมื่นบวกพันบวกสิบล่างคูณสองบวกหน่วยล่างบวกร้อยไทยครั้งที่หนึ่งบวกหน่วยไทยครั้งที่สองบวกหนึ่งคงที่ได้ตัวไหนแล้วก็บวกสองแล้วก็บวกสามนะคะ รอบนี้หลุดมาที่ศูนย์แปด หวยสัญจรอย่างว่าล่ะค่ะ ระวังยาก อ่ะ รอบนี้หลุดนะ มาแอดได้สี่หกเก้ารอบนี้หลุด แต่งวดหน้าก็ยังจะทำอยู่นะคะ เผื่อรอบหน้ามันเข้า ถ้าหลุดสองรอบก็ เดี๋ยวแอดจะทำไว้ก่อน แต่ว่ายังไม่ได้เอามาให้ทุกคนดูแล้วกัน สูตรนี้นะคะ ถ้ามันยังหลุดอยู่นะ งวดหน้า อ่ะ ต่อไป เด่นบน อ่ะ อันนี้มาเด่นบนแล้วนะคะ เมื่อกี้เด่นล่างไป อันนี้มาเด่นบน แอดใช้สิบบนบวกแปดคงที่ บวกเพิ่มแต้มให้ได้สี่ตัวนะ นี่ งวดที่แล้วแอดให้หกเจ็ดแปดเก้า หกเจ็ดแปดเก้า งวด งวดวันที่หนึ่งธันวานี้นะคะ ผลออก แปดศูนย์ห้า มีเข้าไหม เข้าไปที่หลักร้อยนะคะทุกคน หลักร้อยนี่ หนึ่งตัว อ่ะ แสดงว่าสูตรนี้ก็เดินอยู่นะคะ มาที่หลักร้อย งวดหน้าเดี๋ยวค่อยมาทำต่อนะคะ นี่เข้าเลขแปดเนาะ เลขแปดอยู่หลักร้อยนะคะ เด่นบนสูตรนี้ต่อไป เด่นบนมาหนึ่งตัวถึงสองตัวนะคะ ใช้ร้อยบนบวกสิบล่าง ได้ตัวไหนบวกสองบวกสองบวกหนึ่งบวกสี่ ได้ ได้ทั้งหมดห้าตัวนะคะ มันเป็นคู่โต๊ดได้นะคะ ถ้ามาถึงสองตัวนะคะ ถ้ามาหนึ่งตัวก็จับในห้าตัวนี้ได้ แต่ถ้ามาคู่โต๊ดเราก็จะในแต่ละสูตรจะมาสองตัวนะคะ ในแต่ละรอบในแต่ละงวดก็จะมาสองตัวนะคะ อย่างงวดที่ผ่านมาเจ็ด แปด เก้าก็เข้าไปที่เจ็ดกับแปดเป็นคู่โต๊ดเจ็ด แปดนะคะ ต่อไปงวดนี้ออกแปด ศูนย์ ห้า แปด ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปดนะคะ อ่ะวันที่หนึ่งธันวาคมหกห้านะคะ นี่แอดได้สาม ห้า เจ็ด แปด สอง คู่โต๊ดคือ มีตัวไหนที่เข้าบ้างแปด ศูนย์ ห้าเข้าแปดกับห้า แปดกับห้า เดี๋ยวนะ นี่แปดกับห้าเข้าคู่โต๊ดเป็นหลักร้อยแล้วก็หลักหน่วยบน หลักร้อยกับหลักหน่วยบน แปด ห้านี่นะคะก็เข้าคู่โต๊ดตรงนี้ ห้า แปด เอ็กซ์ นี่ สามารถเอาไป เอาแต่ละตัวไปกลับได้นะคะเป็นคู่โต๊ดนะนี่เข้าที่ ห้า แปด เอ็กซ์ ตรงนี้นะคะนี่ก็คือสูตรนี้เดี๋ยวเรามาทำต่อกันนะคะได้ทั้งสองตัวเลยนะเนี่ยสูตรนี้ อ่า ก็หมดแล้วนะคะทุกคนแอดลงให้แค่เท่านี้นะคะ เด็ดบนแค่สองสูตรนะคะเดี๋ยวงวดงวดที่จะถึงนี้แอดจะลงสูตรให้เพิ่มเติมนะคะเพราะว่าห้องนี้เป็นห้องใหม่แอดเลยยังไม่ได้ลงสูตรเยอะเท่าไหร่นะคะก็ลงอย่างนี้นะคะเด่นบนก็เข้าทั้งสองสูตรเลยนะคะเดี๋ยวเรามาตามต่อกันนะคะในคลิปถัดไป สำหรับใครที่เข้ามาดูใหม่นะคะแอดฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่ ในคลิปถัดไปแอดนำสูตรดีๆมาฝากทุกคนแน่นอนค่ะสวัสดีค่ะ